สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาแต่งร้านกันนะครับ ทุกคนต้อนรับปีใหม่นะครับ แต่งร้านต้อนรับปีใหม่กันนะครับผม ครับวันนี้นะครับ แต่งร้านกันนะครับ รับปีใหม่นะครับผม ซื้อไฟมาเราซื้อไฟมาเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ เนี่ยโอ้โหยาวมากๆเลย คุ้มนะครับร้อยยี่สิบบาทน่าน่าจะทั่วร้านนะครับร้อยยี่สิบบาท นี่ครับผม ร้านเรานะครับ เปิดแปดโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับ ปั๊มน้ำปั่นนะครับ กาแฟก็มีนะครับ กาแฟสดก็มีนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับกำลังแต่งร้านนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ทุกคนต้อนรับปีใหม่กันครับนี่ครับ หลายคนก็จะถามเนาะตัวหนังสือนี่คืออะไร เอามาติดยังไง อันนี้จะเป็นตัวหนังสือ Pluswood นะครับ สั่งใน Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ ไม่แพงนะครับ นะครับ สติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็สั่งซื้อเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่แพงนะครับผม ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะครับ ร้านก็ทำเองหมดนะ นะครับ โต๊ะ โต๊ะก็สั่งซื้อใน Lazada Shopee เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะไปซื้อที่ร้านครับ ทุกอย่างนะครับ สั่งซื้อนะครับทางออนไลน์นะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นไฟดาวไลท์นะครับ ทุกคน เนี่ยครับ ไฟดาวไลท์นะครับ นี่ก็สั่งซื้อใน Lazada นะครับ นะครับ แล้วหมุนได้รอบทิศเลยนะครับ หมุนได้รอบทิศนะครับ นี่เลยครับ ลองปิดไฟนะครับ เนี่ยครับ ได้หลาย step ด้วยนะครับ ถูกๆด้วย อ่า เนี่ยครับ โอ้โหครับ สเต็ป <laughs> นี่ครับ เปลี่ยน step ไฟได้ด้วยนะครับทุกคน เหมือนร้านเหล้าเลย <laughs> มันบ่แม่นร้านเหล้าเด้อ นี่ครับ ได้หลาย step ไฟ นี่ไงครับ ถ้าเราเปิดไฟข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ มันก็จะไม่เห็นอะไรเนาะ นี่ครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ต้อนรับปีใหม่ แต่งร้านกันนะครับ แกะน้อย หมาน้อยนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ที่นั่งของเรานะครับ จะเป็นโต๊ะจากแกนกระดาษเนี่ยครับ ผมสั่งมาใน Lazada นะครับ ชุดหนึ่งผมสั่งมามันจะได้เก้าอี้อะครับ สี่ตัว ได้โต๊ะตัวหนึ่งนะครับ แข็งแรงนะครับ เนี่ยใช้งานมาปีกว่าแล้ว ก็ยังปกติแข็งแรงนะครับ ขึ้นเหยียบได้สบายนะครับ ข้างในนี้สามารถเปิดใส่ของได้นะครับ ไอ้สีสีเนี่ยผมพ่นนะครับ จริงๆมันจะเป็นสีแบบนี้ แต่ว่าเราพ่นให้มันดูมีลวดลายประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ นะครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำปั่นนะครับ เมนูของร้านเรานะครับ นี่ครับ นี่ราคาเดิมนะครับ <laughs> เมนูเย็น ยี่สิบ เมนูปั่น ยี่สิบห้า แต่ว่าเราจะปรับขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างแพงนะครับ จากเย็น ยี่สิบ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า นะครับ จากปั่น ยี่สิบห้า ก็เป็น สามสิบ นะครับทุกคน นี่จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังร้านนะครับ เราประดับไฟทั้งหน้าร้านหลังร้านเลยนะครับ เป็นไฟดาวไลท์เนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังร้านนะครับ ไปดูนางร้านกันเลยนี่ครับ มีแคร่ให้นั่งด้วยนะครับ ร่มม่วงนะครับ หลังร้านนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาบรรยากาศร้านมาฝากนะครับนี่ครับตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย